สวัสดีค่ะ มาค่ะปามาหาหมูกินค่ะ อาหารวันหยุด ช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกระหว่างนอน นมชมพู แก้เผ็ดค่ะ อันนี้ยำเหลา ตำเหลา ปลาหมึกกับปลาส้ม แซลมอน อืม ปลาร้าสดชื่น มาหาอาหารแล้วกินมากินเป็นหมู่กัน อืม ไม่ค่อยได้กินเลยนะเมนูนี้ กินอาหารหลักที่เป็นอาหารธรรมดามากกว่าค่ะ บ่ค่อยกินยำกินตำใส่หิมะลงไปด้วย เห็ดหิมะค่ะ เห็ดหูหนูขาว อืม ใบบัวบก แก้ช้ำใน วันก่อนโดนชนโต๊ะ เดินชนโต๊ะ เขียวช้ำ มาเริ่มเลย ปะท่ายามองกับท่าฮิรุดอยค่ะ ฮิรุดอยเป็นยาดีด้วยเนาะ ถ้าแบบว่าความเจ็บก็หาย รอยรอยช้ำก็จางๆแล้วค่ะ ตอนช่วงใหม่ๆอะบวมยังกับเกือบเท่าลูกไข่ไก่ เนื้อบวมนะไม่ใช่กระดูกบวม ทั้งแดงทั้งเขียว ซุ่มซ่ามนิดนึง อืม ส้มจี๊ด ปลาส้มหมักน้ำปลาร้ามันเข้า รสดี อืม เข้าถึงเนื้อ อืม ไม่ต้องรีบ <laughs> ถึกใจคักหลายบ่ต้องรีบค่ะ ปาเป็นคนฟ้าวบ่เป็น ทำรีบๆอะไรรีบๆเคี้ยวอาหารรีบๆก็ยังเคี้ยวไม่เป็น ยิ่งพอจะไปทำงาน แล้วมาทำคลิปเนี่ย อืม ก็ได้ห่างหายจากการทำคลิปค่ะ เพราะเรามีงานหลักเนาะ งานประจำ เราก็จะ ไม่มีเวลาว่าง มีงานให้โฟกัส งานนี้ก็คืองานจริงๆ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ค่ะ อืม สมชื่อว่าเฮ็ดงาน แต่ก็สนุกดี อืม อารมณ์เหมือนกินข้าวอะเนาะ สีขาวๆ แต่ว่ารสชาติมันไม่ได้นะ รสชาติมันเบาๆ อันนี้ก็จะกินเป็นออเดิร์ฟไปซื้อได้ค่ะ ก็จะกินเป็น starter เพราะว่ามีอาหารหลักอยู่ แต่อีกนานค่ะค่อยจะย่อยเนี่ย อืม อาหารวันหยุด เรียงคิวกันมาเลย เตรียมไว้กินกับกาแฟค่ะ คืนนี้เสร็จเดี๋ยวกินกาแฟ อืม ลูกสาวว่ามาแกะ แกะซิมมาเนี่ย แบ่ง ตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมห่อมันไม่ปิดสนิท ห่อตรงนี้ปกติมันจะมีสติกเกอร์ปิด ลูกสาวแกะชิมไปหรือเปล่า ทำไมแกะไปนิดเดียว สิรู้รสอยู่บ่ บลูชีสนะ ใจไม่ถึงอย่าเสี่ยงที่จะซื้อมาลองนะที่เมืองไทย ราคาไม่ใช่ ราคาไม่น่าจะถูกนะ ถ้าเกิน ร้อยห้าสิบ บาทนี่ แทบจะไม่อยากจ่ายนะฮะ <laughs> ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบนี่จ่ายได้ ถ้าเกินนั้นไม่ค่อยอยากจะจ่ายเลย ถ้าไปอยู่เมืองไทยนะ อยู่ที่นี่กินได้ราคา ราคา เก้าสิบ โครน เกือบร้อยหนึ่ง เก้าสิบ กว่าบาท ซื้อ สามสิบ โครนค่ะ ที่นอร์เวย์ใช้เงินโครน ส้มชีส เปรี้ยว อืม ปลาส้มเนื้อ แซลมอนถ้าไปอยู่เมืองไทย ก็คงฝากท้องไว้ที่ร้าน ร้านญี่ปุ่นที่ไหนสักแห่ง ปีละครั้งค่ะ ไปกินนี่ดอก ซูชิ อืม อิ่มกำลังดีเลยนะ อืม อย่าเสี่ยงลองนะเนี่ย เดี๋ยวเสียดายเงิน ก้อนละร้อยสองร้อยก็เสียเงินร้อยสองร้อยนะ กลัวกลัวไม่ชอบนะ อืม ลืมกิน ถั่วงอก สงสัยจะได้กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ววันนี้ เพราะมีถั่วงอกเหลือนะ อืม วันหยุดเนาะก็อยากกินอะไรที่แบบ อืม อร่อยอร่อยเนาะ ถ้าเป็นอยังเมืองไทยเนี่ยก็ ย่านอ่า ย่านเผาปลาปลาย่างเกลือ ย่านไปทางนั้นอยู่ค่ะ ปลาคอเนาะ อบเกลือหลายๆเอาไปย่าง อันนี้จะกินกับกาแฟ เดี๋ยวต้มกาแฟก่อนนะ อืม ปลาย่างเกลือ ส้มตำ ไปแล้วค่ะ ต้มกาแฟแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเนี่ย จะบอกว่า ปลาละลายปลาไหลเพิ่งไปเอาออกมา แล้วก็เอาไก่ ไก่ที่แช่ในตู้แข็งนะ เพื่อที่จะทำสาคูไส้ไก่ให้ลูกสาววันหยุดเนาะ แล้วก็หยิบปลาไหลออกมาด้วย อันนี้เป็นคลิปต่อไปนะ คิดว่านะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แต่ก็จะมีอีกเมนูหนึ่ง เป็นเมนู ไก่แกงไก่นะ เดี๋ยวมากินเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวพามาหาเพื่อนกินวันหยุดนะคะ ไม่รีบสบายสบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย บายค่ะ